สบายดีทุกคนวิดีโอนี้จะนำพาทุกคนมาชมธรรมชาติวิวทิวทัศน์สองฝากทางวิถีชีวิตเหือนสารของประสาชนการสัญจรตามเส้นทางเลขที่13ใต้นอนนับตั้งแต่เมืองไซทานีหาเมืองปากเงิบเนาะจุดต้นทางนี่ก็จะแมนเลิมตั้งแต่เขตหลักซาเทสเนาะไปสิ้นสุดอยู่ที่เมืองปากเงิบสายแดนเมืองทาพาบาทพุนล่ะเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเฮียนหู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของประสาชนสองฝักทางอาการเดินทางจาังสีไปเบึงสมธรมรมชาติไหนาหวัวสวนพงนาสีเขียวเต็มไปด้วยต้นเข้าที่กำลังงามเนาะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนี่พร้อมๆกันเลยเด้อ เส้นทางเลขที่13นี้ถือว่าเป็นเส้นทางสายลักของประเทศลาวเฮาเลยเลยเนาะจุดเริ่มต้นกับแมนเริ่มตั้งแต่เมืองบอเตนทางภาคเหนือของเราเฮาเนาะที่มีสาแดนติดกับประเทศจีนแล้วก็เชื่อมต่อลงมาใส่นครหลวงเวียงจานท์หลวงพะ้าบางเนาะตามแม่น้ำของเนาะโจนไปสิ้นสุดอยู่ที่สาแดนประเทศกัมพูเจียทางใต้ของเราเฮาพูดเลยเลยเนาะ โดยเส้นทางเลขที่13นี่แมนมีความยาว1,046กิโลเมตรนอะนตามเอกสารที่เป็นอ้างอิงแต่ว่าจะมีข้อมูลอันใดนอนที R, ่มีผิดพลาดหรือประกาศใดนอนหาว่าบุตรบวต้องเนาะก็ขอโทษขออาภัยนํำทุกคนเด้อหรือผู้ใดอาจจะมีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้เติมในกล้องคลิปวิดีโอนี้ได้เด้อในคลิปวิดีโอนี้แมนจะนำพาทุกคนมาชมวิวทิวทัศน์สองฝา่ทางานาตั้งแต่ เมืองไซธานีไปหาเมืองปากงืมนอะจุดสิ้นสุดก็คือ UT. อยู่ทีสายแดนเสื่อมต่อกันระวางเมืองปากงืมกับ เมืองทาพระบาทแข่งบริคัมไซเนาะเส้นทางเลขที่13ใต้นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่มีความสําคัญหลายในสซป,ป,ปรปลาาเฮาเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ใช้ในการสัญจรไปมาหาสูกันใช้ในการขนส่งสินค้าไปทั้งแข่งต่างๆทางภาคใต้ของเราเฮาและเส้นทางเลขที่13ใต้นี้เองกับเมืองท่าหลายเมืองหลายแข่งทาง ภาคใต้ของเราฮาวนาอบรวาจะเป็นแข่งบริคาไซแข่งำมวนสวรรค์น,นาเคสารวันเสกองจำปะสักและอัตปือจนไปฮอดสายแดนทีติดกับเพื่อ,อประเทศลาวเฮาวนาอบรวาจะเป็นเวียดนามกัมพูเจียและกับไซแดนประเทศไทยนั่นเองเนาะ แมนยูโน you know, วาเส้นทางเลขที่ส3ใต้อาจจะบอไดติดกันกับพรมแดนเนาะสายแดนของแต่ละประเทศแต่ว่ามันมีเส้นทางที่เสื่อมจอดเสื่อมโยงหากันนั่นเองเนาะก็คือ,อการเสื่อมโยงหากันก็คืออันขวามิตรภาพลาวไทยอย่างสี่ทางภาคใต้ของเฮานี่กับแมนมีขวามิตรภาพที่เสื่อมโยงกันนี่กับแมนไหลเซโนวาขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่สองแขวงสวรรค์นาเขตจังหวัดมุกดาหาร ขวามิถรภาพลาวไทยแห่งที่สแขวงขมวนจังหวัดนครพนมขวามิถรภาพลาวไทยแห่งที่หแขวงบ่อรีคำไซจังหวัดบึงการขวามิตรภาพลาวไทยแห่งที่หกแขวงสาลวันจังหวัดอุบลราชสถานีขวามิตรภาพลาวไทยแห่งท um ี่8ดแขวงจำปะซักจังหวัดอุบลราชสถานีนั่นเอง สิ่งที่เฮาจะพบเห็นในการเดินทางตามเส้นทางเลขที่13ใต้นี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สองฝักงทางเฮือ,อนศารของป่าสนนาะโซนนอทีพื้นอาศัยอยู่ตามสายทางนี้แต่ว่าจะมีบางจุดเนาะจะมี้อมเข้าไปทางในพุ่นจะเป็นอีกบ้านหนึ่งแลยก็จะเป็นอีกโุมโซนหนึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะ,ะนั่นก็ขึ้นกับบางจุดแต่ว่าสิ่งที่เฮาจะพบเห็นร้ายที่สุดนี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ของทงนา ถาวาวิจากเมืองไซทานี้ไปแล้วก้าวเข่าสูเมืองปากงิมแล้วสิ่งที่เขาจะเห็นข้างหังอีกก็คือจะเป็นธงน้าสีเขียวขนาดใหญ่เลยเนาะเ <granular language> หอนสารของประสาศชนที่เพิ่นอาศัยอยู่ตามสายทางเลขที่13ใต้นี้กัแมนจะบอได้อยู่ติดกันเนอะอาะหนาแน่นค่ายคือออยู่ในตัวเมืองนะ,ะหลงเวมงจานจะเป็นเป็นาบางจุดเท่านั้นเองเนาะที่จะ มีเฮือนหลายแล้วก็วิทออกไปก็จะเป็นธงนาก็คือภาพบรรยากาศที่ทุกคนเห็นอยู่ดีเนาะก็เฮือนซานจะมแมนอยูห่างๆกันแบบนี้แล้วก็จะมีเดินบ้านที่ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะมีทั้งห้างขายเครื่องย่อยขายเครื่องโรงเนาะส่วนหลายแล้วเขตนี้จะเปลี่ยนประเภทโหงงานรงจักแล้วก็จะเป็นห้านขายวัสดุก,ก่อสร้างเนาะ ตามสายทางเมื่อเขาขี่รถมาได้ตามสายทางในระยะหนึ่งแล้วเขาจะสังเกตเห็นป้ายสีฟ้าตัวหนังสือสีขาวอยู่ทางก้ำไส้มือที่เพื่อนเขียนบอกว่าตลาดบ้านบอเล็กมี้ายถือว่ามาฮอดจุดใกล้สินสุด ของเมืองไซทาน,นีตามเส้นทางเลขที่13บสามใต้แล้วจากก้าวเข่าสู่เมืองปากงืมเนาะให้เฮาสังเกตง่ายๆเลยเมื่อเฮาก้าวเข่าสู่เมืองปากงืมแล้วจะมีป้ายที่เพิินเขียนต้อนหับเอาไวนะ้เนาะอยู่ทางกั้มขวามือที่เพิินเขียนเอาไว้ว่าเมืองปากงืมยินดีต้อนหับเนะาะ มาฮอดจุดนี้ถือว่าเฮาได้เข้าสู่เมืองปากเงืมเป็นที่หยบห้อยแล้วเนาะสิ่งที่เฮาจะได้พบเห็นเมื่อเฮาก้าวเข้าสู่เมืองปากเงืมแล้วก็จะเป็นวิวทิวทัศน์สองฟากทางที่มีต้นไม้สีเขียวต้นหญ้าสีเขียวธงนาสีเขียวขนาดใหญ่เลยแหละเนาะบวกกับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเนาะกับเฮือนซานของประชาชนที่เป็นวิถีชีวิตทีเรียบง่ายเนาะยู่แบ่งกันแบบเรียบง่ายเนาะเดี๋ยวทั้งหน้า จะเป็นเขตชุมชนของเมืองปากงืมแล้วเขาจะเห็นเนาะทาวาผู้ใดได้เดินทางไกลไปไกลมากาจะได้แวะพักรถหรือแวะกินข้าวเนาะอยู่จุดส่วนขวาของเมืองปากงืมนั่นเองจุดนั้นเนาะก็คือจะเป็นจุดพักรถของหลายๆคนที่เดินทางมาแต่ทางภาคใต้ขึ้นมานครหลวงวิงจารณ์หรือคนนครหลวงวิงจารณ์จะเดินทางไปทางภาคใต้เนาะก็แวะพัก ลดกลิ่นข้าสวยในแถวนั้นก็นคือเป็นประจําเลยเราจะเห็นกันหลายเนาะเพราะว่าแถวนั้นมันจะมีตลาดแน่แล้วก็มีห้างขายของกินแล้วก็บวกกับเป็นเขตชุมชนของเมืองปากงืมนั่นเองในส่วนต้นเดือนทีผ่านมานี่เนาะก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโครงการเส้นทางด่วนทางภาคใต้ของลราเฮานี้เนาะ ถือว่าเป็นข้าวดีได้ในอนาคตทั้งหน้าเนาะทัวประเทศลาวเฮานี้ก็จะมีเส้นทางใหม่ที่เกิดขึ้นเนาะน,นั้นก็คือจะเป็นทา้งดวนแต่ว่าในปัจจุบันนี้ทั้งดวนก็นมีเพียงแต่เส้นเดียวเนาะน,นั้นก็นคือทางดวนเวียงจันทน์วังเวียงนั่นเองก็คือเริ่มตั้งแต่สีแยกสีเกิดเนาะไปสิ้นสุดอยู่ทางเข่าของเมืองวังเวียงนั่นเองนี่เราจะเห็นเลยเนาะทงนาขนาดใหญ่อยู่ตามเข็มทางแบบนี้ทงนาสีเขียวกว้างขวางได้ ถือว่าเมืองปากงิอมนี่เป็นอีกเมืองหนึ่งนอทีเป็นเมืองที่มีการปลูกเข้าขนาดใหญ่ของเมืองเลยกับว่าได้เนาะเพราะว่าตามสังเกตเบิงนี้แล้วตามที่ข่อยได้นำด้นบินขึ้นเบิงนี้นะมีทงนักขนาดใหญ่เลย เมืองปากงมเองกับจะเปลี่ยนอีกเมืองหนึ่งที่บคอยจะเป็นเมืองที่มีจุดสุม่มอ่าค้ายคือกับเมืองของอันะขคาหลวงวิจันรเนาะเพราะว่าเป็นเมืองทางผ่านของเส้นทางเนทีสิบสามใต้เป็นเมืองทางผ่านของการสัญจรที่จะมุ่งหน้าไปแข่งทางภาคใต้ของเราเขาเนะาะบพว่าจะเป็นจุดสุ่มก็คือจะมีเขตของเซโนเนาะของเมือง แข่งสวรรณเขตแล้วก็ไปยูทีปากเซพุ่นหน่อ ระยะนี้สถานการณ์การระบาดของพัโควิด -19 อ,อยู่สปปอาวเราเถือว่ายังหน้าเป็นห่วงอยู่ได้ทุกคนก็คือเม่ว่านี้เองเนาะตัวเลขมีผู้ติดเชื้อใหม่อยู่ที่น้องเขาหลงวิจจัดนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้วเนาะจากที่ได้มีการลดลงไปหลายมือเติบแต่ว่าทางแขวงทางภาคใต้ของเฮานี้ม่วว่าจะเป็นค้ามวลสวรรค์เขตจังปะซักนี่แห้งหน้าเป็นห่วงเนาะเพราะว่ามีทั้งตัวเลขน้ําเข้าและกาตัวเลขที่ติด สุนโชนอย่างสีจังได้ก็ให้ทุกคนนอสวยกันคนละไม้คนละมือนอสวยกันหักษาสุขภาพตนเองนอะหากว่าผู้ใดมีอาการที่สงสัยและใกล้ซิดก,กันกับผู้ที่ติดเชื้อหรือไปเขตเสี่ยงให้เขาบอกทางเจ้าหน้าที่นาะที่เพิ่นฮับพี่ซอบเกี่ยวกับการสกัดกัน้นการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด -19 หรือว่า คณะเฉพาะคิดของเพิินหรือโทรเข้าหม่สอบถามทางหน่วยงานของเพลินได้และเขาเองก็สามารถไปกวดหาเสื้อได้นาตามห้องหมอที่เพลินได้กำหนดเอาไว้ปกติแล้วในระยะน,นี้เนาะยู่ที่สปปลาราขาเป็นระยะที่เป็นการท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าและดูนี้ แมนอากาศกําลังดีได้ยุทั่วประเทศลาวเขาเลยเนาะโดยเฉพาะกับแมนทางภาคเหนือและกับทางภาคใต้ทังภาคใต้นี่สหลายแล้วไปท่องเที่ยวนี่จะไปท่องเที่ยวน้ําตกตาดแล้วก็ไปเที่ยววัดภูจังประซากจังสีเนาะไปภูเพียงบริเวณไปสวนกาแฟดาวจังสีแมนเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเดินทางไปหลายเนาะแต่ว่ามาตกมาปีนี่กับมีการระบาดของพยาธิโควิด COVID -19 บเก้เนาะเลยเฮดให้หล่จุด หล,หลายสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็คือทั้งแข่งทางภาคใต้ของเฮานี่เพิ่นก็ได้มีการปิดโวขาวเนาะรวมถึงเขตชุมชนบางจุดเพิ่นก็ได้มีการปิดสัวขาว,วขาจุดใด,ด,ด,ดที่มีการแพ้เสื้อหลายเนาะเพิ่นก็นหม่ให้เป็นเขตแดงนั่นเองแต่การสัญจรไปมาหาสู่การกันยังเป็นปกติอยู่เนาะแต่ว่าทุกคน ทีจะเดินทางไประหว่างแขวงต่อแขวงเพื่อนก็นต้องได้มีใบอนุญ,ญาตจากเจ้าหน้าที่ได้ที่จะเดินทางเข้าแขวงนั้นๆได้เนาะแล้วก็ต้องได้ซักวัคซีนครบ2เข็มเนาะผู้ใดหากว่าซักเป็นอาชนิดที่เป็น2เข็มก็ต้องซักให้ครบ2เข็มผู้ใดที่ซักและผู้ใดเนาะที่ซักวัคซีนเข็มเดียวก็ต้องได้มีใบสีเขียวเนาะอาใบสีเขียวที่แพทย์หมอเอาให้นั่น เอาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เพิ่นฮับผดชอบเนาะยูตามสายแดนเข้าตัวเมืองหันเบิงเนาะเพราะว่าเขาจะได้ยั้งยืนเองเนาะว่าเขาเป็นบุคคลที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเป็นเทียบห้อยเนาะเพิ่นจึงให้เขา้าในนะงบ้านเฮือนของประชาชนที่อยู่ตามใส่ทางเขาก็จะเห็นเป็นบ้านเฮือนที่เรียบง่ายเนาะตามวิถีชีวิตที่เรียบง่ายนั่นแหละเนาะก็ จะเป็นบ้านเฮือนที่เป็นลักษณะคือเฮือนวิลล่าแล้วก็จะเป็นเฮือนไม้สั so However, ้นหนึ so s well <S at ่งรวมเพิินกะจะกอดินจีหรือกอดินบล็อกนอห็ดเป็นกล้องตารางใจแล้วก็เกาะเทิอบออกมาทางด้านหน้าส่วนหลายแล้วเฮากะจะเห็นเฮือนที่เป็นลักษณะแบบนี้หลายได้เนาะอาบว่าจะเป็นทางภาคเหนือหรือทางภาคใต้เนาะแล้วก็จะมีเห็นวิถีสวิตที่แตกต่างกันเนาะแต่ละเขตแต่ละบอลนี่การดำรงชีวิตของประชาชนนี่ก็คนข้างที่จะแตกต่างกันได้เนาะ ในที่มีจุดประสงค์ที่จะเดินทางมาเที่ยวแบบลักษณะชมวิวทิวทัศน์สองักทางชมวิวทิวทัศน์วิถีชีวิตของภาษาชนนี้กันแนะนําให้ใส่เป็นรถจักรนะในการเดินทางหรือว่าผู้ใดจะมีจุดเป้าหมายที่จะไปเดินทางจุดใดจุดหนึ่งเขาอาจจะใส่รถโดยสารได้เนาะเพราะว่าเพื่อน,นมีรถขนส่งอยูอ่เนาะคือจะเป็นรถมีหรือว่ารถทัวเนาะ จะแมนเป็นภาพวีดูมุมสูงเนาะที่ค่อยได้ถ่ายเอาไว้เนาะอยู่เมืองปักเงิมทางโค้งนั่นเองจะสังเกตเห็นว่าเส้นทางนี่ก็จะสวยงามเนาะบวกกับทงนาสีเขียวเนาะที่ทุกคนเห็นนี่จะเป็นทงนาเบอดได้หนีสองฝากทางนี่เนาะ เมื่อเฮาขี่รถมาได้รนะยะทางหนึ่งแล้วนอะงมาฮอดจุดนี้กัจะกใกล้เข่าสู่ขตเทศบาลของเมืองปากเงือมแล้วเนาะอันที่ข่อยว่าไปวังกี้นี่ก็คือจะเป็นเขีดซุมซนหันแมนขอโทษเนาะอ่าใส่คำซับที่พิษเนาะที่จริงแล้วมันเป็นเขตเทศบาลของเมืองปากเงือมเนาะบรรยากาศจุดนี้เปลี่ยนแด้ทุกคนเขาจะสังเกตเห็นว่าเฮาจะแหนมเห็นสันพูเลยเนาะตศัยพูเลยนะาายั่นะก็นจะเป็นภูเขาควายเนาะ ทัดจากเมืองปักงืมนี่ไปเข่าสู่เมืองอ่าพระบาทพมสันจุดดินของเมืองพระบาทพมสันนี่ก็จะเป็นวัดอ่าพระบาทพุมสันนั่นเองเนาะเป็นจุดหนึ่งเนาะที่และลยๆคนที่เดินทางมาเส้นทางในที่13ใต้จะไปแขวงต่างๆทางภาคใต้ของเรานี่จะเวกับไวัยเนาะสักกาบูษาขอพรขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยเนาะ หรือว่าผู้ใด CG มีจุดประสงค์ที่จะเดินทางมากะเดินทางมาได้เนาะจากนาครหลวงเวียงจันท์มาฮอดอาวัดทาพบาทโพน,นสันนี่ระยะทางนี่กับประมาณเนาะเจกิโลเมตรเนาะเดินทางกับประมาณ1ชั่วโมงป่ายนี่เองเนาะนี่เนาะ,นนะกับแมนเริ่มเข่าสู่เทศบาลของเมืองปากเงืมแล้วเนาะกะจะเห็นมีเฮือน ของปราษสาสนตามสายทางแล้วก็มีห้าไขายเครื่องนี่ค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นตามระยะทางเนาะ จุดนี้ถือว่าเป็นเขตเทศบาลของเมืองปากงิมแล้วเนาะมีทั้งตลาดอ่ามีทั้งห้านขายข,ายของกินซุกห้านขายเครื่องโซงห้านเฟอร์ห้านลาบห้านแกงถือว่าเป็นจุดรวมคนของอ่าเขตนี้เลยก็ว่าได้เนาะผู้ใดไกลไปไกลมากกับมักมาแว่กินเฟอร์แซบเนาะห้านเพิ่นจะอยู่ทางกั้มไส้มือนะ้อเนาะข่ก็เคยแวรยทีนึงเนะาะแซบอิหีเนาะเฟอเพิ่นหาต่อมาไายจุดนี้ไปก็จจแมน ขวาข้ามน้ำเงืมของเมืองปากเงืมแลวเนาะวิจากขวานี้ไปในระยะทางอีกหน่อยหนึ่งก็จะเม็นวิจของวิจเส้นทางของเมืองปากเงืมก็คือเส้นทางในที่13ใต้ไตเลยเนาะขีดเมืองปากเงืมก็จะก้าวเข้าสู่เมืองทาพระบาทแข่งบริคัมไซแล้วเนาะนี่เนาะ อันนี้เป็นขวาขามน้ำเงืมเมืองปากเงืมเนาะนเฮาแหงขับรถใกล้เขาสํดใดเฮาแหงเห็นสายภูใกล้เขาเทานะเนาะจะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเลยน้ำเงืมในระยะนี้ก็ถือว่าขึ้นเนาะแล้วก็สีน้ำเงืมนี่จะเข้มเป็นพิเศษเลย ก่อนเขาจะเข้าสู่เมืองอันทาพบาทแข่งมริคามไซจุดสินสุดของเมืองปากเงิมเนาะเพื่อนจะ,จะมีจุดกวดจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจะะจราจรบวกกับเจ้าหน้าที่ปกรสรอเนาะเพื่อนจะตั้งด่านกวดเด้อ,อ,อ,อดดดงงคคววาาามมฝันนนนสยตรรากดาดิแแแห หนึ่งเทวันสันสาทสมคำเล่าเลือเมืองหลวงพระพางประสาทเวียงวังแวววาวสะดุดตานองผู้สีสูงเด่นงามลา้ำวัดว่า เป็นมิ่งควัญเมืองสง่าฟูงสนั่วไปใจล้วนเมตตาพุทธศาสนานำพาสุขสันต์ดินแดนแห่งความวิไลเดียวแลหล่งใดสวน สำหรับคลิปวิดีโอนี้กะขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจน้ำทุกทานที่เข้ามาที่ตามนะครับสมขอขอบใจน้ำทุกทานที่เป็นกำลังใจให้หากว่ามีข้อมูลอันใดเนาะที่คอยได้ว่าวออกไปแล้วมันผิดพลาดประการใดกะกบขอโทษขออภัยทุกคนเนาะสามารถติสมและน้ำเข้ามาเติมได้เนาะโดยการพิมพ์ไว้กล้อง คอมเมนต์ของวิดีโอนี้เนาะอย่าลืมเป็นกําลังใจให้คอยในเดอร์โดยการกดไลค์ห้แนเนาะหากว่าทานมีสถานที่ใดจะแนะนำเข้ามาตืมกับแนะนำเข้ามาได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พาทุกคนมาโซมียุทธิทาสองากทาง ของเส้นทางเลขที่13ไต้นับแต่เมืองสทานี้หาเมืองปากเงืมกับขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้พ่อกันใหม่ในคลิปวิดีโหน้าว่าค่อยจะพาทุกคนไปสมเส้นทางไดสถานที่ไหนในนคะรหลวงวินจันท์ฝากทุกคนติดตามเอาไว้เด้อขอขอบใจสบายดี